สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้พูดถึง 7 ฟีเจอร์เด่นๆ บน Android 13 หลังจากที่ผมอัปเดตบน Google Pixel 6 ตัวนี้นะครับ Android 13 ที่ผมใช้บน Google Pixel 6 เนี่ยเป็น Android เวอร์ชันกำลังพัฒนานะครับ ผมไปลงทะเบียนไว้กับ Google ว่าขอทดลองใช้นะครับ เลยสามารถดาวน์โหลดมาใช้งานได้นะครับ ซึ่งในระหว่างที่ใช้งานนะครับ เช่นเดือนนี้เดือนหน้าหรือแม้แต่ปลายปีเนี่ยเขาก็จะปล่อยอัปเดตออกมาเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเขาคาดว่าเขาจะปล่อยเวอร์ชัน Official เนี่ยประมาณช่วงประมาณสักเดือนธันวาคมปีนี้นะครับ หรืออาจจะเร็วกว่าช้ากว่าแล้วแต่นะครับ คราวนี้หลังจากที่ผม Update เป็น Android 13 จากคลิปที่แล้วนะครับ ล่าสุดเมื่อวันที่ 9 กันยา Google ปล่อยอัปเดต Android เวอร์ชัน13 นะครับ เป็นตัว QPR Beta 1 นะครับ ตัว QPR เนี่ยย่อมาจาก Quarter Platform Release นะครับ ก็เหมือนกับปล่อยออกมาเพื่อที่จะแก้ไข Error Bug หรือแม้แต่เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ เข้ามาให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ คราวนี้ตัว QPR Beta 1 เนี่ยนะครับ มันมี build number อะไรนะครับ เผื่อสำหรับท่านที่อัปเดต Android 13 ใน Google Pixel ไปแล้วนะครับ เผื่อสนใจอยากจะดาวน์โหลดจะได้ดูว่าเป็นตัวเดียวกันไหมนะครับ Build number เป็น T1B1.220819.006 นะครับจำไว้นะครับ Build number คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าใน Build number ตัวนี้หรือว่า QPR Beta 1 ตัวนี้นะครับ มีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ อันแรกคือ Spatial Audio ครับ Spatial Audio เนี่ยเป็นระบบเสียงแบบหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้การฟังเพลงหรือดูหนังเนี่ยมันมีความพิเศษเพิ่มขึ้นกว่าระบบเสียงปกตินะครับ คราวนี้ Spatial อยู่ตรงไหนนะครับ เข้าไปที่ Setting นะครับ ไปที่ Sound นะครับ จะเห็นคำว่า Spatial Audio ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ผมเข้าไปดูได้เลย สามารถใช้ได้ทั้งกับหูฟังแบบมีสายนะครับ แล้วก็ใช้กับหูฟังบลูทูธก็ได้นะครับ คราวนี้ผมจะลองเชื่อมต่อกับหูฟังบลูทูธดู ตัวนี้เป็น Samsung Galaxy Buds Pro นะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อก็เปิดเคสขึ้นมาดูนะครับปึ๊บ นี้เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ย Galaxy Buds Pro Connect ครับ ก็เข้าไปที่ Bluetooth นะครับ กดที่ Galaxy Buds Pro ตอนนี้นะครับเห็นคำว่า Spatial Audio ผมเปิดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นฟังก์ชันแรกแต่คราวนี้ Spatial Audio เนี่ยก็ต้อง ฟังเพลงหรือฟัง media ที่ ทำมาในระบบเสียงแบบ Spatial ด้วยนะครับ ถ้าไปฟังระบบเสียงแบบอื่น เช่นสตูดิโอธรรมดานะครับ ก็อาจจะไม่สามารถเห็นความแตกต่างเรื่องของระบบเสียงแบบนี้ได้นะครับ นี่คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่2นะครับเป็นเรื่องของ การเพิ่มแอนิเมชันนะครับของการเข้าสู่หน้า Setting Wallpaper Widget Home Setting เนี่ย ได้ลื่นไหลมากขึ้นนะครับ ก็คือตัวแอนิเมชันเนี่ยดูแล้วมีความลื่นไหลกว่าเวอร์ชันก่อนหน้านั้นนะครับ ปกติเวลาเราจะเลือก Wallpaper นะครับเลือก Home Setting เราจะกดหรือ tap ค้างไว้ที่หน้าจอแบบนี้นะครับ เขาบอกว่ามันลื่นไหลมากขึ้น คราวนี้ ผมไม่รู้จะเปรียบเทียบยังไง เพราะว่าผมอัปเดตเป็น QPR Beta 1 ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็ ให้ผู้ที่กำลังจะอัปเดตเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ ลองดูแล้วกันว่าตอนที่เป็นเวอร์ชัน13 ตัวเก่านะครับ กับ 13 QPR Beta 1 เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงมากขึ้นอย่างไรนะครับ อันดับที่ 3 เป็นเรื่องของการปรับปรุงการค้นหานะครับ หรือการ search ข้อมูลใน Android นะครับ ปกติใน Android 13 เวลา search เราก็จะลากนิ้วจากล่างขึ้นบนแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีช่องให้เรากรอก ข้อความบริเวณด้านบนนะครับ ผมจะลอง search คำว่า Android แบบนี้ นะครับ ใน Android 13 ก่อนที่จะอัปเดตเป็น Beta 1 นะครับ เวลาเรากด Search เขาจะ Search เฉพาะคำว่า Android ที่อยู่ในเครื่องหรืออยู่ในมือถือเท่านั้นนะครับ ก็อยู่ใน this device นะครับ อย่างเช่น Android version นะครับ อยู่ใน About Phone Android Security Update นะครับ ก็อยู่ใน About Phone แล้วก็เข้าไปหน้า Android version นะครับ แต่ในตัว Beta 1 นะครับ เขาจะมีแถบด้านบนนะครับ โซนด้านบนจะเป็นการ Search in Web พร้อมๆกันไปณเวลาเดียวกันนะครับ ลองดูอีกทีนะครับ สมมติผมจะ Search ผมก็ลากแบบนี้ พิมพ์คำว่าแบตเตอรี่ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เขาจะ search จากใน device แล้วก็มี Search in Web พร้อมๆกันอยู่ด้านบนนะครับ ฟีเจอร์ที่ 4 ที่เพิ่มขึ้นมาเป็นเรื่องของการสลับหน้าจอในโหมด Split Screen นะครับ ผมจะลองเปิดแอป 2 ตัวพร้อมกันตัวนี้อยู่ด้านบนนะครับ Split Top แล้วก็ตัวนี้ YouTube อยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ ใน Android QPR Beta 1 นะครับ เราสามารถสลับหน้าจอจากล่างขึ้นบนนะครับ จากบนลงล่าง แค่ double tap บริเวณตรงที่เป็นแถบตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ใน Android 13 ก่อนที่จะอัปเดตเป็นตัวนี้ไม่มีนะครับ ยังทำไม่ได้แต่ตัวนี้ทำได้แล้วนะครับ ฟีเจอร์ที่ 5 นะครับ จริงๆ ถือว่าไม่ใช่เป็นฟีเจอร์หรอก เป็นอะไรที่เขาเพิ่มขึ้นมา ใน Android 13 QPR Beta 1 นะครับ ก็คือเรื่องของการเพิ่ม แอนิเมชันมาที่ ตัว drop down menu ตรงนี้นะครับ ที่เพิ่มเข้ามาก็มีเรื่องของ Auto Rotate นะครับ พอผมไปแตะปุ๊บนะครับ จะเห็นตรงนี้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวครับ ถ้าใน Android 13 ตัวก่อนจะอัปเดตก็จะ ไม่เป็นแบบนี้จะเป็นภาพนิ่ง เป็นไอคอนนิ่งๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิมมิคมากกว่านะครับ ตรง battery saver เช่นเดียวกันนะครับเห็นไหมครับพอผมแตะปุ๊บเป็นตัวแบตเห็นนะเป็นแอนิเมชันแบบนี้นะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ เพิ่มสีสันเข้ามาในส่วนของไอคอนมากกว่านะครับ เรื่องที่ 6 เป็นเรื่องของการ แสดง สถานะของการเชื่อมต่ออุปกรณ์ กับมือถือนะครับ ตอนนี้ผมเชื่อมต่อ กับ หูฟังบลูทูธนะครับ Samsung Galaxy Buds Pro อยู่นะครับ ผมไปแตะตรงนี้นะครับ เพราะว่าผมเปิด YouTube ไว้ จะเห็นนะครับว่า ตอนนี้มือถือ เชื่อมต่อกับ Galaxy Buds Pro อยู่ ก็จะมี แถบ status ตรงนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ให้เราเห็น นะครับ สมมุติว่าผม ใส่หูฟังเข้ามาใน กล่องชาร์จ ปุ๊บ มันก็จะตัดการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เพราะนั้นลองดูนะครับ เห็นไหมครับ แถบ Galaxy Buds Pro หายไปแล้ว นะครับ ใน Android 13 ตัวก่อนจะอัปเดตเป็น Beta 1 นะครับ ไม่ว่าเราจะเชื่อมต่อบลูทูธหรือว่าไม่เชื่อมต่อ มันก็จะมีคำว่า Galaxy Buds Pro โผล่ขึ้นมา มันทำให้เราเข้าใจผิดว่าตอนนี้มือถือของเราเชื่อมต่อกับหูฟังอยู่นะครับ แต่ในตัว Beta 1 ตัวนี้นะครับ เขาจะแสดง status ชัดเจนมากขึ้นนะครับ นี่พอผมเชื่อมต่อใหม่ดูครับเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ แถบขึ้นมาเลยนะครับ เราก็จะรู้ว่าตอนนี้นะหูฟังเชื่อมต่อแล้วนะครับ ใส่กลับไปใหม่แบบนี้ปุ๊บ หายไปนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการ เพิ่ม การสื่อกับผู้ใช้งานให้เข้าใจมากขึ้น เรื่องที่ 7 เป็นเรื่องของ Security and Privacy นะครับ ซึ่ง ใน Android 13 Beta 1 เนี่ยเขาจะมี ไอคอนนะครับขึ้นมาตรง drop down เมนู เป็นคำว่า Security and Privacy นะครับ ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะครับ ยังขึ้นเป็นแถบดำๆอยู่นะครับเนี่ยกดอะไรยังใช้ไม่ได้เลยนะครับ แต่ที่เข้าไปอ่านดูในเว็บไซต์เขาบอกว่า ฟังก์ชันหรือปุ่มนี้นะครับ มันจะเป็นฟังก์ชันที่เหมือนกับเป็น center นะครับในการควบคุมเรื่องของความปลอดภัย ของมือถือของเรานะครับ อย่างเช่นในเรื่องของการเข้าใช้งานตัวไมโครโฟน การใช้งานกล้องนะครับ การให้แอปแสดง คำเตือนแสดง notification ต่างๆนะครับ การเซตเรื่องของ security ต่างๆเนี่ยจะมารวมไว้ที่นี่ทั้งหมดนะครับ มันก็ทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องไปเข้าที่ setting เมนูนู้น setting เมนูนี้ทำให้เสียเวลาแล้วก็สับสนนะครับ แต่ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้นะครับ เดี๋ยว อาจจะเป็นอัปเดตข้างหน้านะครับ อาจจะใช้งานได้เดี๋ยว ถ้าใช้งานได้ผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็น เรื่องของการเปลี่ยนชื่อเมนู นะครับ ปกติใน มือถือ นะครับไม่ว่าจะเป็น Android 12 นะครับหรือ Android 13 ตัวก่อนที่จะอัปเดตเป็น Beta 1 เนี่ยนะครับเวลาเราเข้าไปใน Setting ไปที่ Display นะครับเขาจะมี คำว่า Increase Touch Sensitivity นะครับซึ่งเราจะเอาไว้ใช้ในกรณีที่เราติดฟิล์มกันรอย ทั้งแบบเป็นฟิล์มพลาสติก หรือว่าเป็นฟิล์มแบบกระจกนะครับ เราก็จะเปิดตรงนี้เพื่อให้การสัมผัสเนี่ยมันมีความไวมากขึ้น จากความหนาของหน้าจอที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ใน Android 13 QPR Beta 1 นะครับเขาเปลี่ยนชื่อจาก Increase Touch Sensitivity เป็นคำว่า Screen Protector Mode นะครับ พออ่านชื่อก็รู้เลยว่าเครื่องเราถ้าติด ฟิล์มนะครับหรือติดกระจกป้องกันหน้าจอเราควรจะเปิดตรงนี้ไว้เพื่อให้การสัมผัสมันมีความไวมากขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ฟีเจอร์หรือกิมมิคใหม่ๆ ที่เพิ่มขึ้นมาใน Android 13 QPR Beta 1 อัปเดตตัวนี้นะครับ ท่านใดที่ใช้ Google Pixel นะครับแล้วใช้ Android 13 อยู่แล้วนะครับ หากคิดว่าอยากใช้ฟีเจอร์เหล่านี้กิมมิคเหล่านี้ก็สามารถจะอัปเดตได้เลยนะครับ สุดท้ายสำคัญมากๆนะครับ ฝากกดกระดิ่ง กดไลค์ กด Subscribe Channel Gadget DeeDee ด้วย สวัสดีครับ